แดงทองแดงทองแดง ตายบล็อกไว้บล็อกไว้ไว้เอามาชนมันเอามาชนมัน เอามาชนมัน
มันติดมันติดมันติด ติด
มาชนมัน
เอาดิเอาดิตีดิตีดิ
เอามาจุกมันเอามาจุกมัน ว้าวไอ้สัตว์ว้าว
มันตีมันตีมันตีมัน
ตีเลยตีเลยบล็อกเลยบล็อกเลยล้อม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 
เป๊ปตีอ่ะ
ดึงเรื่อยดับโล่ดึงมาเรื่อยดับโล่กด skill ดึงมาเรื่อย
ล้อมล้อม
กดวิ่งไปมันโดนตีเข้าง่ายว่ะเร็ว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  อุ้ยตายอุ้ยตาย
แม่งแทงเอาแทงเอาแม่งแทงเป็นกบเลย
ตายปิดช่องไว้
เงินก่อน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 ว้าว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 เฮ้ย ทองแดงทองแดงเอามาชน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 มันเอามาชนมันเอามาชนมัน
ตีมันตีมัน
เอามาชนมัน เอามาชนมันเอามาชนมัน
โอ้โอ้โอ้
เอ็งนี่มันขั้นเทพนี่หว่า
โอ้โอ้
ว้าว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 
รู้จักก้อนเนื้อ
เยี่ยมากแล้วเหมือนคนดูอ่ะ มึงเจอก้อนเนื้อ
ทากาทากาทากาด้านหลังทากาด้านหลังดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้วแล้วว้าวว้าวว้าวทากาว้าวเอาทีสามไปทีสาม
ทะลุมาแล้ว
รู้ไปทะลุไปทะลุไป
Later.
แล้วกักโซนเหมือนเดิมเรายืนกักโซนเหมือนเดิมอย่าไปตีบอสอย่าไปตีบอสเอาตัวหลังก่อนเอาตัวหลังก่อนปิดหน้ารั้วปิดหน้ารั้ว
ไอ้มัน
มองเงินอยู่ข้างหน้า
มันตีผมมองมันตีผมมองมันตีผมเอาตัวอื่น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 
ของโดนดึงเข้ามานะ
เอาตัวอื่นเอาตัวอื่นเอาตัวอื่นทากะทากะทากะไม่ต้องออกไปนะไม่ต้องออกไปนะยืนอยู่แค่ตรงช่วงนี้ยืนแค่ช่วงนี้ที่เหลือปล่อยบอสไปปล่อยบอสให้เพื่อนมันตีไปเรายืนไว้อย่างนี้เรายืนไว้ เรายืนไว้เรายืนไว้อย่าให้คนอื่นมันเข้ามาให้ถ้วยมันเข้ามาโอกาสเก็บมันน้อยกว่าเราแน่นอน มีแค่ถ้วยโอกาสเก็บมันน้อยกว่าเราแน่นอน ตีเพมทำ damage บอสก็ได้นะตีเพมอ่ะ
บอสสามครึ่งบอสสามครึ่งบอสสามครึ่ง
ถามถ้วยแม่งรู้กูคนเดียวเลย
บอสสามครึ่งบอสสามครึ่ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อยไว้เรายืนไว้อย่างเงี้ยเรายืนไว้อย่างงี้ราคาตัวด้านหน้าเดียว ตีฝั่งเราน่าจะได้เก็บนะเพราะว่ามีแต่ตีไอ้นี่เนี่ย
แดง
ใช่ใช่
แดงฟาดคนเราอยู่เดี๋ยว
ค่าข้างหน้าค่าด้านหน้าเดี๋ยวค่าด้านหน้าเดี๋ยวเพื่อนค่าด้านหน้าค่าด้านหน้าไว้ค่าด้านหน้าไว้ damage ไป damage ไป damage ไป damage ด้านหน้าไว้ damage ด้านหน้าไว้ damage ด้านหน้าไว้อ่ะ damage หน้าวับ
บอสสามครึ่งบอสสามครึ่ง
ได้พี่ค่าด้านหลังเดียวเลยพี่ค่าด้านหลังให้ผมหน่อย อุดไว้อุดไว้เพื่อนอุดไว้อุดไว้
นะพอบอลใกล้ตายอ่ะพอบอลใกล้ตายกิมเอ็มค้ำหน้ารู้แล้วกิมอื่นมาเก็บของนะ
พยายาม
รู้ไว้อ่ะนั่นรู้ไว้อ่ะนั่นรู้ไว้อ่ะนั่นรู้ไว้
พยายามตีบอสหน่อยเพราะว่า
ก็จะไปลึกมากนะก๊อต
มองแม่งตีเด็กตายว่ะ
ยืนหน้าประตูเลยยืนหน้า
ตัวมาพี่ตัวลุย
ยอมตายยอมตายได้ยอมตายได้
ลุย
ขยับ
ดึงมาฆ่าดึงมาฆ่าก่อนดึงมาฆ่าเรื่อยๆดึงมาฆ่าเรื่อยๆดึงมาฆ่าเรื่อยๆบอกมันมาเคลียร์หน้าประตูหน่องบอกมันมาเคลียร์หน้าวับ
ไม่เหลือหนึ่งครึ่งเหลือหนึ่งครึ่ง
มาปิดมาปิดมาปิด
จอมาผมจอมาผมเคลียร์คนอยู่
โอเคมาปิดเหมือนเดิมมาปิดเหมือนเดิมมาปิดเหมือนเดิม
กำลังเข้าหลอดสุดท้าย หลอดสุดท้ายนะหลอดสุดท้ายนะ
ไปรู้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 ยืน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 
เหลือ 50% 50%
ฟังฟังครับอย่าตื่นเต้นอย่าตื่นเต้นอย่าหยุดเต้นอย่าหยุดเต้นเงียบครับเงียบเงียบเงียบอย่าตื่นเต้นไม่ต้อง skill ดึงนะไม่ต้องดึงนะข้างเดี๋ยวตีเดี๋ยวกด F ตีแท็บแท็บละตีแท็บละตีแท็บละตีเรื่อยแท็บละตีเรื่อยแท็บละตีมันแท็บละตีมันข้างหลังฆ่าข้างหลังฆ่าไปเรื่อยข้างหลังใครฆ่ามันไปเรื่อย
หากคลิปถูกใจหรือชื่นชอบในคลิปแบบนี้นะครับเราจะทำให้อีกบ่อยๆนะครับฝากส่ง Seed มาให้ด้วยนะครับลิงก์อยู่ข้างใต้นี้ครับหรือโค้ดนี้ก็ได้ครับ ZooGo #0228